นางเรวดี สุทธินุ่น รองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กฟน.ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการสายดินตู้น้ำดื่มโรงเรียนสวนลุมพินีเพื่อสร้างความปลอดภัยและป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่วที่ตู้น้ำดื่ม รองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงระบุว่ากฟน.ดำเนินโครงการติดตั้งและบำรุงรักษาสายดินตู้น้ำดื่มให้โรงเรียนในสังกัดกทม สพท.และโรงเรียนเอกชนในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และสิ้นสุดโครงการไปเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีโรงเรียนที่อยู่ในโครงการ หนึ่งพันหกสิบแปด โรงเรียน โดยกฟน.ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและบำรุงรักษาปรับปรุงระบบสายดินตู้น้ำดื่มทุกๆสองปีในทุกโรงเรียน พร้อมติดตั้งป้ายแสดงวิธีใช้งานและคำเตือนอย่างชัดเจน จึงไม่พบผู้ได้รับอันตรายจากไฟฟ้าที่ตู้น้ำดื่มที่ผ่านการติดตั้งระบบสายดินจากการไฟฟ้านครหลวง
เราก็ประเมินมาทุกปีนะคะเราก็พบว่ามีความปลอดภัยมาตลอด แต่ว่าในเรื่องของการที่จะขยายการติดตั้งเพิ่มเนี่ยขอมีเวลาประเมินอีกสักระยะหนึ่งแต่ว่าขณะเดียวกันพันกว่าโรงเรียนที่เราติดตั้งไปแล้วเราก็จะมีการบำรุงรักษานะคะอย่างเป็นระบบปีหนึ่งก็ตกประมาณห้าร้อยโรงเรียนเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ทางการไฟฟ้านครหลวงให้ความใส่ใจแล้วก็ดูแลในเรื่องความปลอดภัยให้กับเด็กๆเยาวชนในเรื่องของตู้น้ำดื่มเนี่ยค่ะ
ทั้งนี้ตู้น้ำดื่มเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นสำหรับนักเรียนและครู และการติดตั้งสายดินตู้น้ำดื่มพร้อมเครื่องตัดไฟรั่ว จึงเป็นการป้องกันอันตรายจากการเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วที่ตู้น้ำดื่ม เพราะหากมีกระแสไฟฟ้ารั่ว กระแสไฟฟ้าจะไหลลงทางสายดิน จึงไม่ทำให้เกิดอันตรายกับผู้ที่สัมผัสกับตู้น้ำดื่ม